สวัสดีครับผม ถึงตอนนี้หลายคนกลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันแล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ทำงานจากบ้านอยู่ ซึ่งวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง Remote Work ในภาคอุตสาหกรรมครับ ตั้งแต่โควิดเริ่มระบาด การทำงานจากบ้าน หรือ Work From Home ได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากจนกลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งการทำงานจากบ้านจริงๆแล้วก็คือ Remote Work หรือ Remote Working โดยเราจะเรียกเป็นไทยว่าการทำงานทางไกล นั่นหมายถึงทำงานจากที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ออฟฟิศหรือสำนักงาน สำหรับภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิต ซึ่งมีเนื้องานจำนวนมากที่จำเป็นต้องทำงานร่วมกับเครื่องจักร อุปกรณ์ วัตถุดิบ และสินค้าต่างๆ จึงเป็นเรื่องยากหากจำเป็นต้องทำงานแบบ Remote Work ซึ่งแน่นอนครับ ไม่ใช่ทุกงานที่สามารถทำงานแบบ Remote Work ได้ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้เรื่องนี้เป็นจริงได้มากขึ้นเรื่อยๆ และก็เป็นจังหวะเวลาที่พอดีกับย่างก้าวของอุตสาหกรรมการผลิต ที่กำลังปรับตัวสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 ใช้ระบบอัตโนมัติ และเทคโนโลยีด้านดิจิทัลมากมาย มาสนับสนุนการผลิตให้เป็น Smart Factory ในอนาคตอันใกล้ครับ ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิต แต่ในอีกด้าน ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่มีความอนุรักษ์นิยมอยู่มาก ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอุตสาหกรรมการผลิตของญี่ปุ่น ได้เปิดรับการทำงานทางไกลอย่างแพร่หลาย โดยหลายบริษัทได้ขยายแนวทางการทำงานทางไกล ให้กลายเป็นวิถีการทำงานของบริษัท ซึ่งผมได้รวบรวมตัวอย่างที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ Toyota ผลักดันการทำงานทางไกล ซึ่งในเดือนเมษายน 2022 พนักงานในตำแหน่งงานออฟฟิศและงานด้านเทคโนโลยี เข้ามาทำงานที่สำนักงานใหญ่เพียง 50-60% เท่านั้น Nissan อาศัยช่วงเวลาการระบาดในการปรับเปลี่ยนชั่วโมงการทำงานทางไกลให้มากขึ้น โดยในปี 2021 มีพนักงานทำงานทางไกลมากถึง 40% Honda เน้นให้พนักงานเข้าออฟฟิศเป็นหลัก แต่หากงานใดสามารถทำงานทางไกลให้ลุล่วงได้ ก็อนุญาตให้ทำงานจากทางไกล Hitachi อนุญาตให้ทำงานทางไกลได้ โดยไม่กำหนดชั่วโมงและจำนวนครั้งในการทำงาน แต่ต้องยื่นเรื่องล่วงหน้า Nikon เป็นบริษัทที่อนุญาตให้พนักงานทำงานทางไกล 2 วันต่อสัปดาห์ แต่เมื่อเกิดการระบาดของโควิด Nikon จึงเพิ่มการทำงานทางไกลเป็น 3 วัน ปัจจุบันมีพนักงานหันมาทำงานทางไกล 30-40% Mitsubishi Heavy Industries ตั้งแต่ปี 2019 ทางบริษัทให้พนักงานทำงานทางไกลได้หากได้รับอนุญาตล่วงหน้า และอยู่ระหว่างผลักดันให้ทำงานทางไกลทั้งบริษัท Komatsu ลดอัตราการเข้าสำนักงานเหลือ 30% Yanmar เพิ่มจำนวนวันให้พนักงานทำงานทางไกล ลดการเข้าทำงานของออฟฟิศโตเกียว และออฟฟิศโอซาก้าเหลือ 50% นับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2020 เป็นต้นมา แต่ในทางกลับกันก็มีอีกหลายบริษัทที่ไม่เห็นด้วย และเร่งกลับมาทำงานออฟฟิศ โดยมีความเห็นว่าการทำงานทางไกลที่ไม่ได้พบหน้ากันทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ยาก การ brainstorm และการอบรมพนักงานที่มีอายุงานน้อยมีประสิทธิภาพลดลง หลายบริษัทได้หาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เช่น เพิ่มการประชุมแบบตัวต่อตัว ออกแบบสำนักงานใหม่ให้เกิดการพูดคุยกันง่ายขึ้น เปลี่ยนตำแหน่งโต๊ะและการตกแต่งบริษัทใหม่ หรือกระทั่งให้พนักงานเลือกโต๊ะและที่นั่งได้ตามใจชอบโดยไม่จำเป็นต้องนั่งในห้องทำงาน ไปจนถึงบางรายที่พบว่าพนักงานในโรงงานแทบทุกตำแหน่งไม่สามารถทำงานทางไกลได้ ครับ ผมก็หวังว่าตัวอย่างเหล่านี้จะทำให้เห็นแนวโน้มของวิถีการทำงานในอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่งการทำงานทางไกลจะเหมาะกับบริษัทใดบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ต้องนำไปพิจารณากันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ